เป็นข่าวที่คิดมากและโดนถามมากที่สุดเลยนะครับ
พี่น้องสำบายดีเบิดสุผู้สุคนกินส้มบักม่วงนำกันเด้อ
คอมเมนต์มาเป็นสิบเลยนะครับ
สวัสดี
อืมกินกับหลานเนาะ
ตกลงมันคืออะไร
แต่บ่เห็นทากินเด้อพี่น้องเพราะว่า
ตำรวจเขาตรวจสอบอยู่นะ
เพิ่งตื่นแต่นอน
แล้วเขาก็ส่งให้ยูเอ็นโอ
สัตว์สมกันเด้อ
ดี ซี หรือองค์การที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอาชญากรรมของสหประชาชาติเนี่ยช่วยตรวจสอบด้วยเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เขาจะตรวจเดี๋ยวคงรู้เรื่อง
อืม มะม่วงน้ำปลาหวาน
ครับ
ค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้ยามเช้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็พี่น้อง
บางคนแยกไม่ออกอันไหนคือหมอกหรือควัน
กินแต่เช้าเลย
ฝุ่นพี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนหน้านี้ก็โอ้โหหนาแน่นทีเดียวนะคะ
เอ้า
แล้วก็วันนี้ก็ยังคงมีประปรายอยู่แต่เขาบอกว่าดีขึ้นกว่าวันก่อนๆ
ก็เขาบอกว่าอุตุบอกว่าที่ภาคใต้เนี่ยฝนจะหนักอยู่ในสัปดาห์นี้ส่วนภาคอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
มันใส่ชุดนอน
เอาเสื้อกันหนาวมาห่มไว้หน่อย
อ่านะคะท่านผู้ชม
อากาศหนาวก็จะแผ่ลงมา
ร่วมพูดคุยกันหน่อยนะ
แต่หนาว คืนวันเสาร์เนี่ยฝนสั่งฟ้าฝนฝนสุดท้าย ฝนสุดท้ายของหน้าฝนครับ
ฝนก็ตกแต่เช้าแต่เช้ามื้อ
พูดคุยข่าวสารกับเราหน่อยคุณผู้ชมคะผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม นะคะรับชมไปพร้อมๆกับทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม ได้เลยจ้า
ครับไปดูหัวข้อข่าวครับวันนี้นะฮะหลังจากตรวจว่าเจอยาเค
แซ่บบ่ฮั่น
สิบเอ็ดจุดห้า
ยำบ่
ตันนะมูลค่าเกือบ สามหมื่น ล้านเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยเขาไปสอบอีกทีใช้ระบบเทสคิดตอบตรวจสอบเนี่ยนะพบว่ามันเป็นไตรโซเดียม
กินส้มแต่เช้าแต่อยากหัวเนาะ
ฟอสเฟตนะเดี๋ยวมาอธิบาย
ไตรโซเดียมฟอสเฟตเนี่ยนะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคุณโฟกัสจีระกุลนี่นะครับนักแสดงสาวนะครับก็ออกมาโพสต์หลังจากที่มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับเนี่ยสาวเนี่ยใส่ชุดนักเรียนถือป้ายถูกครูทำอนาจารเธอก็โพสต์เนี่ยบอกอย่างนี้บอกว่าชายตามองคนที่บอกว่าผู้หญิงแต่งตัวแรดปล่อยเขาก่อนสมควรโดนแล้วบอกว่าคนที่เขียนแบบนี้เป็นความคิดซึ่งไร้ความเป็นมนุษย์นี่เธอบอกแบบนี้
มะม่วงมันอ่อน
ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ส่วนเรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้ล็อกดาวน์พื้นที่พักพิงชั่วคราวบ้านอุ้มเปี้ยมนะคะห้ามผู้ลี้ภัยออกจากศูนย์อพยพหลังจากพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดค่ะ
อืม
ครับระหว่างที่เรากำลังทำข่าวด่วนข่าวเที่ยง
เป็นหก
เฮ้ยร้านก็อยากโซ่
เนี่ยนะครับผมส่งทีมข่าวไปนั่งประชุมกับเขาด้วยปปส
ให้พี่น้องเพิ่นเห็นหน้าหน่อยติ
กับยูเอ็นโอดี ซี หรือสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมของสหประชาชาติ
ให้นักข่าวเข้าไปฟังด้วย
เขาให้นักข่าวไปทำข่าวอยู่เดี๋ยวเขาคงจะแถลงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบพรุ่งนี้อีกทีว่าไอสารที่เขาจับไว้ได้เนี่ยมันเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตทั้งหมดหรือไม่เพราะว่ามันทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากระสอบนะครับเออ
อืม น้ำพริกปลาหวานมาจากอยุธยาเลยพี่น้องเอ้ย ปานใด
ปปสร่วมกับ ยู เอ็นโอดี
กุ้ง
ซี นะฮะหรือที่บอกว่าสำนักงานยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติเนี่ยไปตรวจสอบเคตามีน
ใส่เครื่องมันถึงดีนะกุ้งแห้ง
สิบเอ็ดจุดห้า ตัน หลังยึดได้จากโกดังสินค้าในพื้นที่ของอำเภอบางปะกงที่แปดริ้วเนี่ยนะครับ
เมื่อกี้นี้ยังทางบ่เห็น เน้ยร้านกะ
ยืนยันครับว่าไม่มีใครไปเปลี่ยนหลักฐานนะ
ร้านเนี่ยกินส้มเก่งเก่ง
เพราะว่าคุณวิชัยชัยมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
มะม่วงบ่ค่อยส้มปานใดดอกแต่ว่ามันเข้ากับน้ำปลาหวาน
และพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เชิญเจเรมี่ดักลาสผู้แทน ยู เอ็น โอ ดี ซี นะครับ ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิกมาเป็นสักขีพยานในการตรวจสอบสารเคมีเนี่ยเจเรมี่ดักลาสกล้ามือเลยนะครับ หลังจากที่ยึดมาได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สิบเอ็ดจุดห้า ตันมูลค่าเนี่ย สามหมื่น ล้านบาทเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยชุดทดสอบปรากฏเป็นสีม่วง ผลเป็นสีม่วงก็นึกว่าเป็นยาเคนะครับเลยย้ายมาตรวจสอบที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่งที่ลำลูกกา ผลในห้องแลบบอกว่าเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตที่ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยา
มันอยู่ในตู้เย็นเนาะ
เอ่อจึงทำให้พอข่าวนี้ออกมาโอ้โหแตกตื่นกันเลยครับประชาชน หลักฐานที่พบเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงต่างๆหรือ
มันไม่รู้หรอก มันไม่เห็นค่า
น่ะเมื่อนกครับ นกบินใช่ไหม
รู้ว่าเขาแจ้งเจ้าหน้าที่หลบหนีเข้าห้อง เด็กที่มาจากสลัม มีความอดทนสูงอยู่แล้วค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตรีถูกรังแก ทั้งๆที่ตรีไม่ได้ผิด
แสงมันเขาบ่ค่อยนั่นปานใดนะพี่น้องในห้อง
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ตั้งข้อสงสัยนะสองสามเรื่องนะโพสต์บอกว่าเอ่อ test kit เนี่ยมั่ว test
ตักใส่ที่ อืม สมมาก ร้านเลย ตักใส่ร้านเลย โอ้ยคือเคสเขียวได้บัดนี้ ใช้กินบ่เบิดหรอกพี่น้องเอ้ยมันลายเต็มถาดอยู่ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเอาคำสุดท้าย ตักใส่
จวด
จวดจวดร้านป่ะ เฮ้ยร้านกัน ใจอวดกันเบิ้งหนึ่งสองสามงวบ บาย สบายดี อืมสมเด็จไป